บาลส่งเสริมเทศบาลตะพงในเขตพื้นที่ตะพง เป็นสถานที่บริการ สิบสอง ตำบลตะพงอำเภอเมืองระยอง และได้รับการสนับสนุน
ขอบคุณท่านนายกทวีชัยภาคยางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพงไปครับขอได้รับเกียรติจากท่านอธิคมเติมสิริครับกรรมการ
ครับเรียนท่านวิชิตชาติ ต้องขอขอบคุณประธานอสมตำบลตะพงอสมว่าคุณธรรมจะสร้างสุขภาวะให้กับสังคมชุมชนรอบเขตประกอบการ
ท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารผมเองนั้น ต้องขอขอบพระคุณ คนโดยทั่วไปโดยเฉพาะคนระยอง ถ้าพูดถึงโก ของจังหวัดระยอง แล้วก็มีความของ Little Seaport ตอนนั้นก็น่าจะต้องมีการที่จะ
ครับ จะได้ลงนามในโอกาสนี้ครับเพื่อแสดงเจตนารมณ์ที่จะร่วมมือและสร้างสรรค์สังคมต่อไปครับ ได้เวลา นี้เป็นพร้อมทั้งได้พูดถึง สิ่งดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับขอบพระคุณบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัด มหาชนนะครับที่สนับสนุนงบถึง สิบสอง ล้านบาทด้วยกันนะครับ ในฝ่ายของโรงกลั่นน้ำมันนะครับของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี ก็ได้ไปวางระบบนะครับ ขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญนะครับ ทั้งสามท่านนะครับ ท่านครับอยากจะเห็นการผนึกกำลังกันครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญโรงงานคู่ใจห่วงใยและใส่ใจชุมชนครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับท่านผู้ว่าได้บอกแล้วครับเราและกันครับบริษัทก็ต้องเข้าใจชุมชนพี่น้องประชาชน